ครับผม นะครับ วันนี้จะพาดูเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รุ่นแรก เนื้อนวะลงยาเขียวนะครับ ครับผมเดี๋ยวเริ่มไล่ดูตรงบริเวณ หูเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรง ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดวงตานะครับ ดวงตาขวานะครับ ตาซ้ายครับ ตรงจมูกหลวงพ่อนะครับ ดู ปากครับ นะครับ ใต้คางจะมีเม็ดลูกกระเดือกนะครับ ผมชัดนะครับ ดูตรงไหปลาร้านะครับ ครับ รอยแกะนะครับ รอยแกะพิมพ์ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใบหูนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ สันนูนนะครับ ผมชัดมาก ลงยานะครับ องค์นี้ ลงยาเขียวครับ เนื้อนวะครับ ไล่ดูเส้นผมนะครับ เส้นเกศา ดูเส้นหน้าผากครับ นะครับ ดูหูซ้ายครับ นะครับ เดี๋ยวดูเส้นบนศีรษะนะครับ นี่ครับ โค้งขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูตัวหนังสือนะครับ ลงยานะครับ รอยแกะนะครับ เหรียญแกะ โครงสร้างในการสร้างเหรียญนะครับ แกะมือนะครับ เพื่อนๆพิจารณานะครับ ตำหนิมีเยอะนะครับ เพราะว่า ขยายนะครับ ของขยาย นะครับ ถ้า 10x บางจุดนี้มองไม่เห็นนะครับ ขยายให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเหมือนมี3ขีดนะครับกลมชัดๆนะครับ เดี๋ยวดูตรงไหล่นะครับ ที่จะมี2ขีดอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับทะแยงขึ้นไปหาปอปานะครับ ดูสังฆาติกับ จีวรนะครับ ลงยานะครับก็ยังเห็นความคมชัดในการแกะพิมพ์นะครับรอยเสี้ยนรอย แกะนะครับ เดี๋ยวดูตัวหนังสือครับ ครับ ถึงจะลงยานะครับแต่ถ้าเรา ขยายนะครับ ก็จะเห็นนะครับ จุดเส้น แกะพิมพ์ต่างๆได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ นี่บริเวณหูเหรียญด้านหลังนะครับ ดูอักขระนะครับ ดูนะครับ เส้นสองเส้นนะครับ รอยแกะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ดูยันข้างในนะครับ ดูอักขระข้างในนะครับ ครับ รอยต่อยันนะครับชัดเจน ตรงปลายนะครับจะมีติ่งนะครับนี่ครับ ครับจุดนูนๆนะครับสังเกต ข้างบนตรงเลข7นะครับ นะครับนี่ด้านหลังเหรียญโดยรวมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ